สั่งของตั้งนานสถานะยังไม่ขยับและสินค้ายังไม่ได้ จะขึ้นอยู่เลยเป็นภาษาไทยว่ากำหนดเวลา ตอนนี้เสื้อผ้าที่จีนก็จะเป็นหน้าร้อน โรงงานเหล่านั้นเนี่ยนะคะ จะอยู่ตรงโซนภาคเหนือ สวัสดีค่ะ สั่งของตั้งนานสถานะยังไม่ขยับและสินค้ายังไม่ได้ เราจะมีวิธีดูยังไงคะว่าเหตุผลอะไรนะที่เราสั่งสินค้าไปแล้ว แล้วทำไมยังไม่ได้นะคะ วันนี้แซจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ หนึ่งเลยก็คือสินค้าที่เราสั่งเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเป็นสินค้าที่กำลังฮิตกันอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นตอนนี้ใครๆเนี่ยก็รู้แล้วว่ากีฬาที่ฮิตที่สุดไม่ว่าจะเป็นดาราหรือใครก็ตามก็คือจะเป็นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยสเก็ตบอร์ดก็รู้อีกแหละว่านำเข้าจากจีนนะคะในเมื่อความต้องการมันมีมากนั่นหมายความว่าโรงงานเองเนี่ยก็อาจจะผลิตไม่ทัน แล้วก็อย่างที่หลายๆคนลองดูนะคะไอตัวของสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันก็มีรูปลักษณ์สวยงามหลากหลายเนาะแล้วมันก็จะมีไอตัว spare part ของมันอะไม่ว่าจะเป็นล้อไม่ว่าจะเป็นแผ่นสเก็ตบอร์ดหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยโรงงานเนี่ยเขาก็อาจจะต้องรอผลิตในตัว spare part ต่างๆ ตอนนี้ทรายก็เลือกลิงก์มาแล้วเนาะเป็นลิงก์ที่ดูมาจาก taobao นะคะ เป็นสั่งสเก็ตบอร์ดเนาะอันนี้แปลเป็นภาษาไทยให้แล้วนะคะ เวลาที่เราเนี่ยเอา cursor นะคะก็คือเมาส์เราเนี่ยไปจิ้มตามลายต่างๆ ของตัวสเก็ตบอร์ดนะคะ จะขึ้นอยู่เลยเป็นภาษาไทยว่ากำหนดเวลานะคะ ก็คืออันเนี้ยหมายความว่าถ้าคุณจะสั่งคุณต้องรอของนะคะ ส่วนระยะเวลาอันเนี้ยอาจจะต้องคุยกับร้านค้าอีกทีนึงค่ะ เนื่องจากว่าเท่าที่สอบถามจากร้านค้าเนาะก็จะเป็นในลักษณะนี้ว่าถ้าจะรอแบบว่า full option เลยบางทีก็อาจจะเป็นเดือนหรือ 2 เดือนแล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าบางคนที่ซื้อเป็น part ๆมา เช่น แผ่นกระดานอันนึง แล้วก็ตัวล้อมันแยกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนั้นอาจจะมีของเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ร้านด้วยทีนี้ลูกค้าก็อาจจะเอามาประกอบเองอันนั้นเพื่อความรวดเร็ว แต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะแบบว่าจับมาแล้วก็ขายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คืออาจจะต้องรอนะคะ อย่างตอนนี้เนาะที่พอเรา cursor ชี้เขาจะเขียนว่ากำหนดเวลาถ้าเป็นภาษาจีนนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ก็คือคำว่า 预定 นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะขึ้นคำว่า schedule นะคะ ก็คือคำว่าตารางนั่นแหละความหมายเนาะถ้าจะสั่งต้องรอของ อันนี้ก็คือหนึ่งเหตุผลแล้วว่าทำไมสั่งตั้งนานสถานะไม่ขยับของยังไม่ได้นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือสินค้าที่เราสั่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่สินค้าในฤดูกาลนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยคุณทรายอยากจะผลิตไอตัวกางเกงยีนที่ด้านในบุขนนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกลองจอนหรือว่าจะเป็นเสื้อหนาวขนเป็ดนะคะ ซึ่งตอนนี้เนาะเราก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าที่จีนตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะคะเราลองเข้ามาก็ได้ใน 1688 นะคะแล้วเลื่อนเลื่อนดูก็ได้ www.1688.com เข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วแหละว่าแฟชั่นของเขาตอนนี้ก็จะเป็นพวกแขนสั้นเป็นสไตล์มินิมอลหรือว่าเป็นพวกแบบสายฝออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวชิฟองบางๆ ใส่หน้าร้อน summer นะคะ อันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วเนาะเราก็จะพอมองออกอยู่แล้วแหละว่า ตอนนี้เสื้อผ้าที่จีนก็จะเป็นหน้าร้อน แล้วเราก็จะรู้ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้ที่จีนเนี่ยเขาขายกันแนวไหน ทีนี้สิ่งที่เราจะสั่งเนี่ยมันตรงข้ามกับฤดูของเขาไงนึกออกไหมปกติเสื้อผ้าเนี่ยอย่างเวลาที่ลูกค้าเดินทางกับทัวร์แม่ค้านะคะกับ China4trip อย่างเงี้ยเราก็จะไปกวางโจวกันซึ่งกวางโจวเนี่ยก็เป็นเมืองที่ลูกค้ารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเมืองแฟชั่นเนาะก็จะมีพวกเสื้อผ้าต่างๆถ้าเราไปหน้าร้อนเราก็จะไม่เห็นของหน้าหนาวถูกไหมคะทีนี้ถ้าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยต้องการจะสั่งสินค้าที่มันไม่ใช่หน้าของเขานั่นหมายความว่าตัวเลือกมันจะน้อยเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยเราต้องดูแล้วแหละว่าเฮ้ยโรงงานที่เราจะสั่งของให้เขาทำในแบบที่เราต้องการก็คือบุขนเป็นขนเป็ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยโรงงานเหล่านั้นเนี่ยนะคะจะอยู่ตรงโซนภาคเหนือนะคะเดี๋ยวทรายแอบกระซิบอย่างนี้ว่าต้องอยู่ตรงโซนภาคเหนือเพราะว่าภาคเหนือเนี่ยของจีนเนาะก็จะมีเมืองเช่นพวกฮาร์บินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเมืองที่หนาวตลอดทั้งปีก็คือร้อนของเขาก็ประมาณ20องศาบวกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็หนาวเนาะเพราะฉะนั้นคือโรงงานเหล่านี้แหละค่ะที่จะสามารถผลิตเสื้อผ้าให้เราได้ก็คือที่บุขนต่างๆนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราหาโรงงานที่อยู่ในแถบกวางโจวเงี้ยเขาก็จะผลิตแต่ของหน้าร้อนนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่ลูกค้าต้องการจะผลิตแบบของหน้าหนาวลูกค้าต้องคุยว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราอยากจะผลิตในลักษณะที่เป็นบุขนแบบนี้นะรอนานแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะก็วกกลับมาที่เดิมจะต้องมีคำว่ากำหนดเวลานึกออกไหมคะทีนี้ถามว่าไอตัวโรงงานของกวางโจวถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่เราต้องคุยกับเขาเนื่องจากว่าเครื่องที่ผลิตณตอนนั้นเนาะค่ะก็จะมีในเรื่องของเส้นยงเส้นใยการตั้งเครื่องต่างๆอะไรเงี้ยค่ะถ้าประมาณสักเดือน9วันนี้ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือในเมื่อเราผลิตสินค้าที่มันตรงข้ามกับฤดูที่มันเป็นเนี่ยตัวเลือกมันอาจจะน้อยแต่ถามว่าใน1688เนี่ยมีไหมก็มีนะคะเราอาจจะต้องเลือกหาต้องใช้เวลาประมาณนี้เรารู้แล้วเนาะเวลาสั่งของนะคะหลายๆคนก็จะมีปัญหาไงอยู่ตรงที่ว่าเฮ้ยทำไมฝากสั่งทำไมสั่งเองแล้วทำไมแบบสถานะมันไม่ขยับเลยนะคะตอนนี้ก็รู้แล้วเนาะว่าเราอาจจะต้องย้อนกลับมาดูว่าสินค้าที่เราสั่งเนี่ยเป็นสินค้าที่กำลังมาแรงหรือเปล่านะคะเป็นสินค้าที่ตรงข้ามกับฤดูกาลหรือเปล่าอันนี้เนาะให้ข้อคิดเอาไว้นะคะ